ทุ่งนาแดนนี้ไม่เคยมาไถดำ กราบสบายดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องปองป่ายบ่สุขุสุคนนะเจ้าค่ะทั้งใกล้และไกลบ่ว่าจุดเด่นในโลกนี้เขากราบสบายดีนะเจ้าค่ะเนาะพบพ้อกับอัมรานะเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาบรายสุดท้ายพี่น้อง มาอีกเที่ยหนึ่งบัดที่นี่ข้าวมันน่ะสุกงอมเบิดละพี่น้องเอ้ย น้ำกะขอนนางสงสัยเศร้าปล่อยน้ำแล้วพี่น้อง ป่านะพูดหรอกร้อนอยู่เจ้าค่ะ วันนี้นางมากับใครเอ่ยไม่บอก เดี๋ยวจะ พาไปดูพูนผลเป็นอย่างหรอก คนในเมืองพี่น้อง คนในเมืองมาจากกันเวียงจันทน์เนาะเพิ่นว่าจะกลับมื้อนี้แหละ แต่ว่าบ่ทันไปส่งก็เลยพาเพิ่นมาเล่นอยู่ทุ่งนาชมบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องปลาหลายหลายพี่น้องอืมเดี๋ยวสิเบิ่ง ปลากระเดิดบ่เฮ้ย นี่ โอ้ลูกปลานิล ผู้หลอกลอนอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ น้ำมันเริ่มแห้งแล้วเขาเจ้า บ่ได้ปล่อยแล้วนะ ปลาค่อน้อยก็หลายเด้พี่น้อง อืมน้ำเริ่มแห้งแล้ว ข้าวเริ่มสุกเหลืองอร่ามแล้วเจ้าค่ะ นางเริ่มลงมือเกี่ยวแล้วพี่น้อง ก็คือว่านะ น้ำมันบ่เสมอก็คือว่าก็คือหม้องสุกหม้องบ่สุกนะจ๊ะ นางใส่ไฟโซลาร์เซลล์ ห้องน้ำก็มี มีแนวมุงแล้วค่ะเข้าได้แล้วล่ะพี่น้อง หมากข้าวโพดนางอะค่ะ จะแม่นว่าไว้เป็นหมากเฮ้ยข้าวโพดมันแก่แล้ว
กำลัง
กำลังแก่
บ้า แก่บ้าเนาะเขาก็สิเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักม่วงมึงเก็บไว้แล้ว
บ่พันได้แก่ที่หันเด้
นะ ไป
มันนั่นนะเนี่ยไป
ย่างไปเบิ่งไป พี่น้องเอ้ย นี่วาสนาดีมีหมู่ซั่วๆมันก็ฆ่าหมาย่างไว้ให้กิน
อยากไปสัวกันแน่อีปอบมึงมึงอะไรสัว คันยามอยากกินน่ะคิดเห็นหน้าเสี่ยวคันบ่ยามบ่อยากก็บ่เห็นหนีจ้อยอะสบายดีพี่น้อง
อ่าๆเอามา ให้มึงเข้าเอาเผามันเบิด จ้างกูก็บ่ไหม้
บ่ไหวบ่ กินบ่ล่ะ
มากเดียวนะมาอ้างกู
อ้าวเอาผู้อยู่ผู้
อุ๊ย
ผมบ่ได้ปิดมา
เอาเว้ยพายกระต่าเจ้า พายกระต่า พี่น้องนางเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง นางเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ เพราะงั้นก็ได้เกี่ยวให้หน่อยๆเนาะ เพิ่นจ้าง เพิ่นจ้างผู้บ่าวน้อยตัด มันเอามาสองมื้อแล้วพ้นก็สร้างบ่นำลงมาเนาะ <laughs> ลมโอ้ยเย็นน่ะเลียรอดิ
ไว้ได้ลงออกมา
อุ้ย
สบายดีจ้า
ว่าไงเด็กรัก
นั่งนั่งนั่ง
เด็กแว่น หลานหลานชายเจ้าค่ะ พี่น้องเพิ่นมาจะเข้ากล้องเออ
มามา
เพิ่นมาจะเข้ากล้อง ญาติพี่น้องเห็นญาติพี่น้องจีบ หลายคนก็เห็นละค่ะ อันเห็นแซวอยู่เห็นทักทายสนอันสนใจจ้ะค่ะ ผัวเขาแต่เป็นอีหยังกับข่อย สิพาเพิ่นเลาะไปเบิ่งหมกม่วงใหญ่เจ้าค่ะพูดอยู่ให้ไปหน้าไป มาพัดว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวว่าสิไล่คนในเมืองลงลงเกี่ยวข้าวอีกพี่น้อง อืม คือว่าล่ะคนในเมืองเพิ่นเนาะ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหู่เศร้ามองสิจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรารับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตาอายละเงาคิดเห็นเขาแต่กี้ เฮานั้นร่วมกัน จึงยังเริ่มบท <laughs> ลืมเนื้อ โอ้ยผัวไผน้อนี่ แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใด ติดใจบ่ล่ะ สิถือมือกล้องเอาเฮียนเอา เพื่อได้เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> มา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 ค่ะตามมา ตามมาจ้ะค่ะ เอามันให้รอดเลย มาเลยไหม โอ้ย ไปลงงมป่า สิลงบ่ลง
บ่
สอดคนในเมือง มาแล้วแล้วบ่ แต่ป่ากระเจ้าหลายเนาะ เนาะจะว่าบ่ จะมาลากกับห่วงไงพี่น้อง มาทั้งทีต้องเอาหมกม่วงมากินเนาะ นะ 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 เจ้าจะเชื่อเมื่อได้ดิ
โดย
ฮะ
เมื่อไส
เมื่อบ้านจ้ะ
<laughs>
ฮะ หามาแก่ๆมัน มันแก่แล้วบ่เจ้าวะ เจ้ามันแก่แล้ว ใช้จักหมากก็สิเอานี่แหละ พอแม่นางปลูกไว้ <laughs> เอาแตหมากใหญ่ โอ้ย บ่เอาแน่บ่มีขวัญ นะถิ่มเลย ปิดกล่องไว้สิพิษหัวผู้ใด บ่แม่นดอกม่วงเฮาเฮ้ย
หักของเพิ่นเบิดเอา
พอเลยนะ แต่เนามันสิไปบาบ้านโพนน่ะ เอาของมันลาย ไป go home มามาฮอดเลย นะ เป็นตะเย็นนะ ป้าเขาลงไปเล่นมาลักลี่แนะนำ ลงยก เราคนปากใบ โอ้ย stop stop หาป่าปิ้งเจ้าค่ะ มันคือเอาเนี่ยเอาซาแท้ นี่แน่สิโชว์บอกค่ะ ปลาเค็งก็มีพี่น้อง ปลาเค็งนะคะ นางสิปิ้งปลาเค็งค่ะ
ปลาเค็งคำ
โอเค จับเนี่ย บ่อยากเอามือจับยัดปลาดุก
ตบหูมันหมดแล้วมันก็รอดตบ
ตบกหูเนาะ
เออ
บ่ลอยมาตบกหูเนี่ย
ว้าวบ่รอดตบตัวหนึ่งบ่รอดตบหูมันหมดแล้วบ่รอด ธรรมดาเลยนะบ่รอดนะ จับบัวเป็นอยู่ ว่า ตบมันหมดแล้ว
โอ้ย จังไรมันก็สิตายอยู่แล้วนี่แน่ ง่าย
กันขาปลาบ่ได้แล้วบ่ได้กินแล้วมื้อนี้นะ
อย่านะ มึงบ่ตายบ่นี่มึงสิตายบ่ไหล
โอ้ คือใจร้ายแท้เอาบ่สักกระเบือน
ว่าปลาดุกมันจะแก้แค้น หายสามมือเลย
แล้วมีคาถาดีบ่ลอยมีคาถาดีเป่า บ่ลอย
มันเสื่อมหมดแล้ว
เชื่อม
ปากมันเรียบแต่หี
เชื่อมบ่ลอย ยังขังนะนะบ่ลอยนะยังขังนะ เชื่อมง่ายดู
โอ้ย
ป่าเพิ่นที่วางแผนไว้แต่เพิ่นบ่เข้าเป้าเนาะเพิ่นว่าเสี่ยวเพิ่นน่ะมันสิมากินปลาข้อหรือปลาดุกเพิ่นว่าหรือปลานิ่นเพิ่นว่านะเพิ่นแซวมามามันสัตว์ทอดปลาเข่ง ปลาเข่งเนี่ยยังยังเนี่ยก็อยากลุยตุ่มนะแต่ต้องไปลุยตุ่มเอาเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นน้องตุ่มมันนั่นน่ะ มันลงมาเมื่อคืน
ไป แต่มันแห้งเนี่ยละบ่
โอ้ยน้ำผู้นี้เป็นที่ตุ่มยังยังปลาดุกตัวนึงกับปลาเข่งประมาณหลายตัว
อันไหนไม่ใช่
เด้น่ะนะเจน เดี๋ยวมันแยงสีเขียว
อ๋อ
กินเขาแล้วก็จะไปลุย
โอเคที่เขาได้ไปงม
เอาบ่ปลาคอมาปิ้งนำเนี่ย
งมมาให้ยายฮะ
เอาคอมาปิ้งเนี่ย
เนี่ย
กินปลาคอ
ถึงมาพ่อเขาแล้วก็พ่อ
เจ้าจะเอาตัวน้อยตัวใหญ่
หักคอ
ฮะ
ตัวใดก็มากินโลด
เอาตัวซ้ำของเจ้านะ
เอาใหญ่กว่าเอาใหญ่กว่า
โอเคบ่ หรือเสียใหญ่กว่า ตอบมา
ระวังแต่ป่ามันบ่ใหญ่กว่าจะทำมันเสีย
สุกลงน้ำได้ เพิ่นอยากกินปลาข้อคนในเมืองเพิ่นอยากกินปลาข้อพี่น้องโอเคเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจับให้
เผาเนาะ
หักคอกลับ
ก็ได้ จับยากมันบ่อยากตาย
ปลาข้อตัวนั้นแล่นยากเลยคือปลาข้อตัวนั้น ปลาข้อตัวนั้นมันติ่งคือมันสูงมือบ่บ่ หัวลำโดดลักมือบ่
อยากกินให้เบิด
นั่นก็เป่งอะไร
โอ้ยน้ำเย็นเย็น
เย็นไปถึงช่วง
อ่าเสือ พี่น้องเอ้ย
เป็นปลาบำบำเลย
น้ำอยากแห้งย่อยแล้วเจ้าค่ะ
เอาไปเลย เอารู้เลย เดินไปแล้ว
เรื่องให้เนาะนั่นนั่นกูว่าแล้ว เออ
ผัวมึงนะหักคอพอตาย
ปากคอนะถึงสิหักคอมันก็ยังบ่ตายอันทำไปปิ้งมันก็ต้องดิ
นี่แหละแนวมันแสบพี่น้องปลาลุแหล่ตัวใหญ่โพดใหญ่โพกโมกแตงทั่วเผามาขี้หูด มืออื่นน้ำบ่ <laughs>
หมดทุเรียน
อะเผาเผาผู้บ่าว นั่งสินั่งถ่ากิน
ไม่รู้ว่านั่งเป็นพญาเลย
สิแซ่บหรือสิเจ็บท้องเนาะผู้บ่าวเผาปลาให้กินนี่
ต้องใส่เจ็บท้องจ้ะ
โอ้ตายกูบ่กินดอกซะชัว
มาเถิดผ่านมาเถิด
จะแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อจ้าปลาข้อใหญ่กับปลาเค็งนะคะปลาคอกับปลาเค็งจะเป็นมักคู่กัน
มันอยู่เลยบ่เจ้าน่ะ มันอยู่เลยบ่
โอ้ บ่บ่บ่ กลับมื้อแลงนี่ล่ะ
บ่
แล้วมาแต่มื้อใด
แต่
มาวันพฤหัส
ปลา
มานำหมอลำบ่
กูเริ่มเมื่อ
เลยบ่เมื่อซะเนาะ ลงเขาโยมไปบ่
บ่เพิ่นมาแต่เวียง เออ สายตรงมาแต่เวียงพุ่นนะคะ
มาหาอามาลาโดยเฉพาะนี่
ถามมาดู
บ่ จะมาหยัง
แม่นแล้ว เข้าใจนะ
ขี้ได้ไล่เขาก็อยากมาหาโอ้ย
อุ้ย โอ้โหอยู่เขาจะมาหาหยัง
โมโหแล้ว มาหยังซะ
แล้วสิมาขา เอาเบิ่งแต่ในคลิปแล้วสิมาขากู
ปลาตายเยอะ
ขาบ่ตาย มามาเลยค่ะปลาคอใหญ่ ปลาคอนิโกค่ะ คนในเมืองเผา กลายเป็นนิโก
มาเลย
กลายเป็นนิโกโลโซจะกินจะค่ะมาค่ะ เพื่อนสาวก็ใจดีต่ำยังมันบุญมันว่ามันต่ำมั่วมันว่า
ตะมั่ว
แต่มักตัวกับมักหุ่ง มักหุ่งกับมักเกาะอหย่างบุญนี่
มักกอกหมากอิหยังมาซิมเบิ่ง
คือมักม่วง ของที่นางมักค่ะปลารสเหลวกับปลาเข่ง
เบ็ดเลย
ไปปลาคอ
แม่งกับหมูไก่มาจับ
มามามาจะค่ะลงมือน้ำกันนะคะ
มาเด้อไอ้เราไปกินเยอะตำมั่ว
มาเด้อเฮ้ย
มามานั่งมานั่ง
นี่เห็นจริงๆอยากมาเด้อ
ซอยไปซอยมาเนี่ย
เด้อน้ำแข็งเขาไว้ติดหน่อยอยู่เด้อ
บอกมิ้งไปใช้ตะเกา กูมามันโผล่
บ่ได้บอกมันเลย
มันไปเหตุงานบ่
จัก
ไปไทยว่าจะ
โอ้ถามมัน
ว่าสิไป เอซีว่า
ฮะ
เดี๋ยวสิพาไปเลาะสวนมัน
ชวนไป
สวนมังมิ้งเลย
ชวนนี่มัง
ดอกไม้บานทุ่งอย่าคืออยู่ในสวรรค์เดี๋ยวนี้
ความ
แม่นบ่ เออมันไปเล่นอยู่แล้วบ้านนะ หมู่มันหลายมิง
ไป เออ
อ่ะมันคือมันเด้
ขึ้น
อืม
ก็เล่นแต่คืนมาแต่คืน
นั่นแหละ
มันขึ้นลูกได้บ่
ปรากฏมันยังบ่ทันลุกมึงก็เว้า
บอเงินมันนั้นลุกไว้ ลุกที่แม่มันสีขาหัว
มันบ่
อืม เงินสุกูบริลุกสวยนะจ๊ะ
บ่ลุกบ่ได้นั่นน่ะ
เออ
ขาหัว
ไว้เจ้าก็เอาวงเดียวมาให้
อ่ะ
สวยหน่อยมาสิ
แต่สิกินอีหยัง
ยันหมูบ่มักนำ
ทั้งอยากกินปลาแล้วทั้งอยากกินปลาเค็ง
กินเนาะกินคนว่าเนาะ
น้ำมันมีตลอดแล้วมันก็อุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง
ไม่แค่แค่แค่ แค่ เอาตั้งให้คนแรกเนี่ย
มึงบ่งมป่าบ่เฮ้ย
ว่ามันก็มีป่าตลอด
เอาตั้งให้ได้ได้ได้นะ
อยู่พุ่นขายโลแปดสิบพันพุ่นนะ
ตูบหน่อย
พอนี้
อ่า
โลหนึ่งนะ แปดสิบพันน่าจะประมาณร้อยห้าสิบบ่
แม่
ประมาณนั้นเนาะ
ร้อยกว่าเนาะ
คันไซส์ใหญ่ๆโลละแสน
เอาใหญ่เป็นราคาวะ
แม่
โอ้ยพอเราอยากคัดปากใหญ่นะก็พออยากทิมแล้ว
แห้งง่ายให้เป็นราคาป่ายังเขื่อน
บัดนี้ติดปากใหญ่เราไม่เห็นได้กินก็ตอนนั้นเบิ่งกันเลย
ตัวใหญ่ตัวตัวละโลขึ้นไปละแสน
ได้เลย
ปลาเค็งด้วยจ้ะปลาเค็ง
แสนกว่า ปลาเค็งธรรมชาติกับหกสิบ
มาเด้อกินข้าวเมง
หกสิบห้าแปดสิบ
เอามาลาสิเป็นเลาะสวนตะเวนต่อ
อือฮึส่วนประเด็นต่อ
<coughs> อีแม่เราจะอยากให้มึงมาถ่ายบอกเอามาลามาถ่ายเนี่ยเราวะเราสะอ่อนดอกไม้ตัวเอง
เราจะเบิ่งในคลิป
มีไข่
เราคักดอกไม้เรา
แล้วเราก็จอบเบิ่ง
แล้วก็อยากอันนั้นเด้
ซ้อมเบิ่ง
อยากให้รีวิวสวนดอกไม้แล้ว สวนนาบ่มิงนะพี่น้อง
โอ้ไข่เฮ้ยพ่อเราไข่อะ
ครอบครัวพวกนางเป็นครอบครัวที่แบบมักปลูกผักแล้วกัน
ไข่
มีไข่ครับ
ยังแม่
มันมันบ่เลือกยามปากคอนะมันเป็นไง
แม่ยายบ่มิงแล้วมักปลูกดอกไม้
ขันยามจะกินนะคือเห็นกูเนาะมึงเนาะ ขันยามม่วนน่ะบ่คือเห็นเที่ยวเนาะโคตรเนาะ
กูจะไปใช้กูตื่นมากูจะบอกไปหน้าอยากจะมันจะก็มีแนวกิน
มันกินก็คักอยู่เลย
ถ้าไปผู้อื่นเพิ่นเอาแต่แต่กาแฟมากูกินกูไม่อยากไป
กินแล้วเป็นไงเฮ้ย
แล้วแล้วเร็วเร็ว
ตาลอยบ่
กินแล้วมันก็ชอบแจ้ง
ลูกกูนำย่างเซ่ซ้ายเซ่ขวาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
มันอื่นไปโรงเรียนได้บ่มื้ออื่น
<laughs>
โอ้ยบ่บ่มีตัวสดเลยปลามีแต่ตัวไข่ไว้
เมื่อกี้นี่ขี่ไปจอบเบิ่งแล้วนะ มันมันลุกได้หรือบ่
ชิมชิม
ไปจนสอดแจ้งโพดว่ะ ลักไปอีก
ถ้ามันก็ตำแซ่บมันตำหมอม
ยืดเด้อเขา
อืม พออันนี้ไปบอกเนาะกระซุบเมืองกูต่ำ ขนาดว่ามีกระเทียมเลยนะ
เอาเพลงมาครับผมนะ
บ่ดอกผัวมันจังบ่มีเมียน้อย
ไม่เป็นไร
เออ เฮ้ย
นี่ก็สิบอกว่า
มันได้ไข่เต็มท้อง เจ้าน่ะบ่เอาดอกเฮ้ยเมียน้อยนะเฮ้ยเอามามันสอยัง
อ้าวแม่ง
เจ้าบ่มีเงินเลี้ยงเขาบ่
มาแล้วเอามาสักเครื่องซอย
ไข่เจ้าค่ะ
อืม
ปลาเค็งไข่ปลาเค็งไม่ไข่
เป็นไง
อืม
มี
ทีแรกจะพามันไปละบ้านเนาะ เพิ่นมาก็บอกพาไปเที่ยวไส อ่า
อืม
บัดเมื่อวานเพิ่นนอนเบิดมื้อ
กินใจยังวะนี่นะกูงมป่าเด้ ม่วนแท้ๆอืม
เมื่อวานนี้
กินเวลาไปอาบบ่
นั่นยังมุมปะบ่บ่บ่เอิ้นกู
ว่ามันคากินเบิดปลาเค็ง
ซ้ำสิม่วน
เฮ้ยนี่กุ้งกูเนี่ยตัวสำนีก้อยไอ้กูบราโม
บ่โม่บ่น่ะ
เออกูขายตรงหาสิบบาทครั้งเดียวกูผ่านกินกูอยาก บ่ได้เดียวกินหรอกมาหน้า
เพิ่นปลาเค็งจะแซ่บ วันหนึ่ง มันบ่ยำเลย
ซิมแล้วปะเพลงนะ มีไข่เลย
เอาเสียจังเดียวคน
นะ
จะคือจากมาแต่นาเตยนี่
มันเป็นยังไง
มันเข้ม เรื่องมาแต่บันเกิด
เอาเจ้าก็อยากกินให้เกลือ
โอ้ยหูดออกมากันยังเขา เป็นพวกกระดาษเกลือมัน
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
บ้านเป็นนักเกลือ
อีอำมาลา ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
เฮ้ย ปลาแดดเดียวกูได้ใส่ปลาเขาให้กูเยอะ
บ่เห็นดอก
กูบอกเขาแล้วเขาก็ใส่เบิดเหรอวะ
บ่เห็นพระเขานะนี่นะ
สาเห็ดบุญเห็นปลาเขาอีบ้า
โว้ย กู
กูเฮ็ดปลาทั้งสามโลกูให้มึงน่ะ
กูตื่น กูตื่นมาบอกเอาอยู่ในห้องกันเก็บเสื้อผ้า
อืม
แต่กูไปรับอะไร
สามโลกูได้ปลานะเฮ็ดแดดเดียวให้นะ
บ่เห็นดอก
อันบ่เห็นกูสิขามึงขีดนะ
ก็ยังจักไปทำผีหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรบ่
กูก็อยากกูก็อยาก กูก็อยากทำบุญนะมึงคือกัน เกิดชาติหน้าคนใดกูก็ได้ด่ามึงคือเก่า
เอาหายแล้วมันก็จะบุญมาแล้วเนาะ แต่หัวมันเป็นอะไรบุญตัวบุญเนาะ
ที่สร้างสุดยามาก
เนาะ ขี้สับสุดยา
ทำตัวทำตัว
มั่ว
สุดยอด มั่วโพด บ่คักตำอันมะฮุ่งใช่นั้นผ่านตอนใหญ่โพด จะย่านตอนตำมะฮุ่ง
มีดก็คือกำปั้นเลย
เกี่ยวกันบ่
มันบอกเขา เป็นได้แซ่บอยู่บ่
โดย
ป่าธรรมชาติเนี่ยมัน มันกินดอกเขาเด้ มันป่าเขาขายทั้งในเมืองน่ะมีแต่ป่าเลี้ยงเนาะ
ได้ เพิ่นปลาก้อเนี่ยก็บ่ได้อยากกินได้เพิ่นกินมันใสนะ ตัวใหญ่แห้งบ่อยากสั่งครับตัวใหญ่ บ่จักน้องเดียว
นะบ้านนอกสิมาเลือกอยู่เลือกกินบ่ได้นะคะ
อื้อหือ
ก็ฮู้อยู่ว่าอยู่บ้านนอกมัน มีหยังกิน
โอ้ยเราบ่ได้ว่าหยังเลยมึงน่ะว่าเอง
ทำเนี่ย
เว้าเองที่เขาบอก เมื่อเขาเนี่ยจมน้ำหลัง
เจ้าบ้านมันมัน
เดาเอง
เนี่ย
ตายเฮ้ยไข่
แบบบ้านนอก
ปลาไข่ปลาย่ำอยู่ไกล
เนาะ
เอามันที่ฮอดฤดูเดือนหกเลยเนาะ ไปเบิ่งในลูกปลาคอนะฮะนะ
น่ะมีตลอด
ลูกปลาคอแต่เฉย
นี่บอกให้เนี่ยมันก็ไม่ถูกจะเมียมันก็เชิงกันคือคนนี่อีปอบ
นั่นบ่
อืม
แต่มึงก็สิออกลูกอยู่มึงอ่ะ
อืม สองเดี๋ยวมีไฟเซิร์งกู อ่ะใครอ่ะ เป็นตัว
มันออกลูกไปยังฝนมาตกมาเนาะ เห็นแรง
ไปแรกกันนะโยม อืม มันกวงน้ำกระเทยนี่
มันบอกเขาด่าเคย
เป็ดลูกบอกมาซ้ำน่ะ
ค้างสะพายครับ ก็เราบอกว่าเรากินเลย จะเก่าไพ่ผม
บัวร้อย ต่อยหมวกคนสอดมาเลยด้วยครับ มาซื้อแขกกินไหม
อืมก็มากแล้ว มากกับเที่ยวจะบอกทุกมุม
ไปกินอยุ่ใส่มัน ใส่มันกินยุกเออใส่ยุ่ใส่มันจะมันเสีย
เนี่ยจิ้มใส่คอยบอก
โอ้ยันทิมใส่มันว่าเขากินเลย ไปอันไปใช้นอกเขาเขาทิมเพี้ยคุยป๊อบไปเสียดาย
เยอะควรนะ
เขาบอกเอา
เยอะว่ามันนะ
โอ้
เนี่ยจังหู
เอาหัวคุณเสือเนาะ เขาจะบอกกินเครื่องในมั้งทิมบัดตับใจเขาบ่อยากกินเนาะ
เจ้า
ทางเหนือแม่นอีหลีบ่
เมนบอก
เพราะมันเป็นพยาธิเขาบ่กินใส่ตับพุงพวกย่อเนี่ยเขาบ่อยากเอาเลย
ว้าเนี่ยมันเสพเนาะ
ทางเหนือเขาบ่
ทางเนื้อเขากินเนาะ
เออ
ประเภทโอ้ยเสียดายเยอะ
จ้ะ
เขาบ่รู้กินเด้
เอ้าย่อเนี่ยเขาบ่เอาบ่ได้ที่อยากให้แห้งเขาแล้วใช่
ผู้บางคนบ่รู้กินเขาก็บ่เอา
ประแดงแห้งแล้วชาติแล้ว แต่สมบูรณ์
มึงกินไปแล้วมั้ง
เขาบ่เห็น
กินยังค่ะ
กินเกลือ
เกลือเกลือมันละ
อื ม
แกงน้ำไหม้กับแกงใส่เกลือ
เอาไปละอยู่ละ
มันดีแซ่บบ่ล่ะเฮ้ย
เอาไปละ
ก็ออกวาดของเขาหมดแล้วสไตล์ของเขาเขาใช้พักขยะไปก็วาดของเขา
มันก็แซ่บของเขาเนี่ยเนาะคือเขาแซ่บของเขาละ
อืมก็เขาของเขาอ๋อทางละแปลกเหลือ
จะขึ้นเนื้ออยู่ละ
มีหนึ่งประเทศของเขาเขางง
ขึ้นไปเล่นบ้านอืม
ไปเพชรจำปา
ไก่บ่วะ จักมือหอดวะ
ฮอดไปใช่
เหนือไทย
บ้านจะขัดจะครับ มันเอื่อย
เหนือไทยลา
ลงไป
ทั้งหมดนะนั่นก็
ต้องวาง หรือยัง
อืม
ผงกะหรี่
พวกสาลี
สลีสองมือ ขึ้นไปเวียงก็ขึ้นนึง ออกแต่เวียงไปก็ขึ้นนึง
เพื่อหอดบัดหมอดโอ้ย
เอ้ย มึงเจ้าขายรถให้กูนะ
ผงสลีนี่เนื้อสุดบอก
กูลืมมึงเป็นคนดัง
คือว่าอุดมไซเนื้อสุด
ไหน
รถจองหลอกกับรถโจ๊กก่อนกูจะขาย มึงเจ้าขายกูนะ
เหนือสุดว่ะของทะเลอะ
ผงสลีนอนเนื้อสุดเนาะ
อ่า
อุดมไซยังบ่ได้เนาะ
มึงจะถึงจักคนลายกว่ากูวะ
เจ้าเถอะนะ
บ้านไผอยู่ตรง
เอามึงก็ไล่ไปโลดไล่ขายไปโลด
อุดมไซเขาเฮ็ดทางดีแล้ว
รถไฟฮอดเนาะ
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เนาะ
ขี่รถไฟง่ายกว่าบ่
อืมขายเปอร์เซ็นต์นี่ดอก ถ้ามึงมีเปอร์เซ็นต์ก็เลี้ยงมึงนี่แหละ
รถไฟมันฮอดหลวงพระบาง
นั่งจะขายรถเนาะ
ยังบ่ทันไปต่อฮอดพู้น
พาไปเที่ยวสิพาไปเลาะ
รถยังเนี่ย
รถโจ๊กกับรถสิบสองล้อ
แล้วน้าแท่งพาไปเนี่ย
รถสิบสองล้อกับรถจก
เป็นมึงเบิ่งวะ
กี่ข่าวบริษัทหมวกนะคะ
มันล้มมันล้มคมปิว
พี่น้องเจ้าค่ะ ไม่ได้มีเวลามันกระไรแล้วจ้ะค่ะสำหรับลาจากกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้ะค่ะโดยสบายดีจ้ะค่ะ
บ๊ายบายสบายดี